แกงเขียวหวานรสอร่อย มาพี่น้องมาเข้าครัวนำกันค่ะ ตั้งหม้อ เอาหัวกะทิใส่ลงไป แล้วก็เคี่ยวให้แตกมันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า หัวกะทิเขาจะแตกมัน แล้วก็เอาพริกแกงเขียวหวานใส่ลงไปค่ะ สามช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ทัพพียี่ผัดให้เข้ากับหัวกะทิ ขั้นตอนนี้จะใส่เวลาดนแน่ค่ะ ใส่ไฟอ่อนแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ตามด้วยกะปิ สามช้อนค่ะ กะปินี่สิเฮ็ดให้กลิ่นแกงหอม แล้วก็มีรสนัวอร่อยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ถ้าแห้งนี่เราก็เติมกะทิลงไปอีกทีค่ะ ส่วนนี้เป็นหัวกะทิ เติมแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตว่ากะทิแตกมันหรือยัง ถ้ายังบ่แตกเราก็ผัดเรื่อยๆค่ะ เติมหัวกะทิลงไปอีก แล้วก็ผัดต่อ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นค่ะ แล้วก็ใส่ไฟอ่อน ใส่ทัพพีคนไปเรื่อยๆเพื่อให้บ่ติดก้นกระทะหรือว่าก้นหม้อค่ะ พี่น้องสังเกตเริ่มเห็น กะทิแตกมันแล้วค่ะ ลอยขึ้นมา เอาเนื้อไก่ใส่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องแกงเฮา มื้อนี้สิใส่เป็นส่วนเนื้อแล้วก็เครื่องในค่ะ ตามด้วยเครื่องใน เครื่องในมีกึ๋น มีตับ มีหัวใจ เอาเครื่องในใส่ลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องแกงค่ะ โรยด้วยใบมะกรูด แล้วก็กระชาย เพื่อดับความคาวของเครื่องในของไก่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่แล้วก็เครื่องในไก่สุกค่ะ สังเกตบนไหนว่ามันสุก เนื้อไก่จะหดเข้า ชิ้นจะน้อยลงค่ะ หรือว่าสังเกตว่าเป็นแข็งๆก็ได้เนาะค่ะ เนื้อไก่จะแข็งเข้า หลังจากนั้นก็เติมหางกะทิค่ะ เติมให้ท่วมเนื้อไก่เลย หลังจากเติมหางกะทิลงไปเนี่ย สีน้ำแกงจะสวยขึ้น น่ากินขึ้นค่ะ แล้วเราก็มารอให้น้ำเดือดก่อน รอให้น้ำแกงร้อนอีกรอบนึงค่ะ ค่อยมาปรุงรส ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ แกงเขียวหวานต้องการรสหวานเนาะ ก็จะใส่ช้อนพูนๆเลยค่ะ ใส่หลายเติบ ตามด้วยน้ำปลา ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมเบิ่ง ตอนนี้ทั้งหอม หวาน มัน ครบรสของแกงเขียวหวานค่ะ เอาเลือดไก่ใส่ลงไปค่ะ เลือดไก่ที่เอามาจากตลาดอ่ะ สิเอามาต้มก่อนเนาะพี่น้อง ต้มทิ้งน้ำหนึ่งแล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็ค่อยเอามาลงในแกงของเรา ดูสีน่ากินเนาะพี่น้อง พอน้ำเดือดอีกรอบนี่เอามะเขือใส่ลงไปค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือพวง ใส่ลงไปแล้วก็กดให้ลงไปอยู่ใต้น้ำแกง มะเขือเฮาสิได้บ่ดำ มะเขือนี่เฮาสิหั่นชิ้นตามที่เฮามักค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ สิซอยให้มะเขือบ่ดำคือกัน พอเอาลงหม้อแกงนี่สีจะสวยค่ะค่ะ พี่น้องสังเกตว่าเขียว สวย บ่มีอันใดดำเลย แต่ความเละความนิ่มแล้วแต่ความชอบของพี่น้องเนาะ ถ้ามักบ่นิ่มปานใดคือต้มแค่ประมาณ สองสาม นาทีพอแล้วค่ะ มะเขือสุกแล้ว ถ้าอยากให้เละก็ต้มใช้เวลาเพิ่มขึ้นค่ะก่อนจะปิดไฟนี่เราเอาหัวกะทิใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ โรยหน้าด้วยใบมะกรูดฉีก และก็โหระพาค่ะ ตอนนี้ทั้งหอมกะปิหอมโหระพาหอมเครื่องแกง รสชาตินี่แซ่บแฮงพี่น้อง เบิ่งแล้วถ้ามักถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจ Phaka พาแซ่บหน่อยเด้อค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เบิ่งผ่านเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะ เอาไว้เจอกันคลิป